สวัสดีค่ะแอดมินเบลซิ่งนะคะ วันนี้นะคะก็จะพาแฟนเพจทุกท่านนะคะ มาร่วมแสดงความยินดีกับบริษัทบรรพตทรานสปอร์ตนะคะ เรียกได้ว่าบริษัทนี้เป็นบริษัท VIP เลยนะคะ ที่เป็นลูกค้าของเซลล์พี่กุ้งสายดันนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเรามาส่งมอบพร้อมกันเลย 3 คันนะคะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักนะคะ บริษัทบรรพตกันนิดนึงนะคะ แล้วก็มาสัมภาษณ์ในเรื่องของความประทับใจนะคะ ว่าการบริการของพี่กุ้งเป็นยังไงบ้างไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พี่กุ้งค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะก็ในนามของบริษัท ISUZU ซอแสงมงคลนะคะ ก็ขอขอบพระคุณบริษัทบรรพตมากเลยนะคะ วันนี้เรื่องงานเรียนดีมารับเพิ่ม3 คัน
ใช่มารับเพิ่มอีก3คันเดี๋ยวจะมีมารับอีกล็อตหนึ่ง
ค่ะ โอ้โห น่ารักสุดๆเลยค่ะ
<laughs> ค่ะ
สัมภาษณ์นิดนึงค่ะ แนะนำตัวนิดนึงค่ะคุณ
ค่ะก็ชื่อกุ๊กค่ะอยู่ขจกบรรพตทรานสปอร์ตค่ะเป็นลูกค้าพี่กุ้งมานานมากหลายปีออกรถไปเยอะมาก
เยอะมากค่ะ
เป็นร้อยคันแล้ว
<laughs> เยอะมากเป็นร้อยคัน
เป็นร้อยคันแล้ว
ค่ะโอเคค่ะ
ค่ะใช
ค่ะ
คุณกุ๊ก่ค่ะสอบถามความประทับใจนิดนึงค่ะ
ค่ะ ค่ะ
การบริการของพี่กุ้งเป็นยังไงบ้างคะคุณกุ๊ก
ก็คือต้องบอกเลยว่าพี่กุ้งอ่ะคือบริการถึงที่มาก
ค่ะ
คือเราอ่ะไม่ต้องมาถึงที่นี่เลยมาแค่รับรถอย่างเดียวแต่ว่าพี่กุ้งเนี่ยคือเรื่องเอกสารทุกอย่างพี่กุ้งก็คือจะไปหาเราถึงที่เราแค่เตรียมไว้อย่างเดียวเลยอยากได้กี่คันอยากจะ
ค่ะ
บอก
ออกแบบไหนรุ่นไหนคือบอกพี่กุ้งได้เลยค่ะ
เรียกได้ว่าพี่กุ้ง
แล้วก็ใช่และที่สำคัญคืออนุมัติไวไวมาก
ค่ะ
<laughs> ไวมากไวจริงๆค่ะ
เรียกว่าไม่ผิดหวังเนาะที่ใช้บริการพี่กุ้งนะคะ
ไม่ผิดหวังค่ะใช่ใช่ค่ะ
และที่สำคัญนะคะ พี่กุ้งก็คอยดูแลบริการหลังการขายตลอด่เลยใช่ไหมคะ
ใช ใช่ค่ะคือมีอะไรบอกพี่กุ้งได้ตลอดเลย
ค่ะพี่กุ้งค่ะวันนี้พูดความประทับใจกับบริษัทบรรพตนิดนึงจ้า
อ่า ถ้าความประทับใจนะคะก็คือน้องกุ๊กเป็นลูกค้าที่น่ารักคือมีความรู้สึกว่าไม่ได้เป็นแค่แม่ค้าลูกค้า
ค่ะ
ค่ะ
เราเหมือนพี่น้องหรือเหมือนเพื่อนครอบครัวเดียวกันนะคะอย่างอื่นเนี่ยก็ขอขอบคุณหจกบรรพตทรานสปอร์ตมากๆนะคะที่อุดหนุนพี่กุ้งได้ดีมาโดยตลอดค่ะค่ะวันนี้ขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะช่องทางการติดต่อของพี่กุ้งนะคะ
ค่ะ ค่ะ
0814343914 ค่ะค่ะ
ค่ะวัน
เลย
<laughs> โอเคค่ะ วันนี้นะคะก่อนจากไปนะคะ
แล้วตัด
ในนามของบริษัท ISUZU ซอแสงมงคลนะคะ ก็ขออวยพรให้บริษัทบรรพตทรานสปอร์ตนะคะ
ใช่
กิจการเจริญรุ่งเรืองนะคะ เป็นลูกค้าของซอแสงมงคลตลอดไปเลยนะคะ แล้วก็ให้พี่กุ้งดูแลตลอดไปเลยนะคะ
ค่ะ
วันนี้แอดมินเวจิ้งแล้วก็คุณกุ๊กไก่แล้วก็พี่กุ้งสายดันพร้อม
ได้ค่ะ
กัน3คนลากันไปก่อนเดี๋ยวเราจะไปส่งมอบรถกัน3คันเลยค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ